สามหมื่นหนึ่งพันนะทุนการศึกษายอดโพธิ์ทองดีแดงขุนพิชัยน้ำเงินครับยกสอง
บุรีรัมย์กับกาฬสินธุ์ แดงบุรีรัมย์เงินกาฬสินธุ์ ใครจะแน่กว่า
ดูว่า และทางด้านของพยัคฆ์ร้ายจากบุรีรัมย์วันนี้เจอเสือเข่าจาก เมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ครับ นี่ขยับเข้าไปนะครับทางด้านของ ยอดโพธิ์ทองนะ นี่ครับ หนึ่งสองครับมาดูว่า ชุดนี้ใครตีได้นี่ขยับให้เข้าขวาครับ ยกที่สองครับชุดนี้นะ นี่ขยับเข้ามายอดโพธิ์ทอง ซ้ายหน้าอ้าวโดนนะ จังหวะตีทางด้านของคุณวิชัยเอาเข้าไปต่อหนึ่งสองเลยครับยอดโพธิ์ทอง เสียบเข้าไป นี่อย่างนี้ โอ้โหชุดนี้ครับ เอาแล้ว ของหนักมาครับเริ่มแรงขึ้นมา
ยกสองครับสามหมื่นหนึ่งพัน ยอดโพธิ์ทองแดงขุนพิชัยน้ำเงิน
โอ้โห ไอ้ มวยจากเมืองฝ้ายบุรีรัมย์ซ้ายหน้าโอ้โหโดนขวาสวนคืนเอาแล้วอย่างนี้เข้าไปต่อยหนึ่งสองเอาแข้งมาครับ
บุรีรัมย์กับกาฬสินธุ์โต้หลัก
ขวา เด้งมาไม่ขึ้นนะครับ แม่แล้วโดนของวิชัยอ่าดูจังหวะนี้นะ แม่รออยู่นะทางด้านของยอดโพธิ์ทองนะเด้งตีมาเนี่ย บิดไม่เหลี่ยมเลยนะ สับมือให้ชกครับสถาพรสังสุชานะโอ้โหยืนสูงเข้าไปเจอศอกยอดโพธิ์ทอง แทงเข้าขวาครับคุณวิชัยดึงเหลี่ยมมาเข้าขวาอีกเม็ดหนึ่ง ยอดโพธิ์ทองแทงเข้าซ้ายซ้ายสองเม็ด อ่ากรรมการจับแยกครับ
โอ้โห มวยแต่ละคู่แต่ละคู่ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายที่จะ ไม่มีม้วนเดียวอ้าวเสียบเข้ามา
โอ้โห ลูกลูกหนักลูกหนักนะ
เอาแทง
ลูกหนักของ
โอ้กด
คุณวิชัยนะ
เสียบ ได้ไม่ได้ เอา โอ้โห เออนี่ ต่อไปครับ มา
ยกสามครับ
ยกสามแล้วแลก แลกเตะกันหน่อย ซ้ายขวาไป นี่ พอขยับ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 วิชัยเอาอ่า มีวืดว่าครับหลุดไม่ได้ครับ มีโต้อ่าแลกกันแทงเจอแทงใครหนักกว่าลุงพิยาใครหนักกว่า
โอ้โห เอาละ
มาดูกันเลย
ติดสวนไปติดสวนไปครับของพี่ยาวกว่าซ้ายสวนอีก ดูว่ายอดโพธิ์ทองโอ้ยแข้งขวาไปครับ กระชากมาแทงเข้าซ้ายครับยอดโพธิ์ทองเจอยอดโพธิ์ทองเข้าซ้ายเหมือนกันนะ แทงเข้าขวายอดโพธิ์ทองคุณวิชัยแทงเข้าซ้ายจังหวะแทงเข้าซ้ายของวิชัยแทงเข้าเข้าซ้ายเข้าขวามา โพธิ์ทองเล็กในชุดนี้โหกระทบกระเทือนครับจับแยกครับ
เออแต่ตีจับยากนะครับไอ้หนูตัวนี้ น้อย หนูตัวน้อยๆนี่เอามา
ชุดนี้ก็อยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยภาคอีสานนะฮะ ของวงการมวยไทยนะฮะ
กดแขนมากดแขนเออแทงมา กด มาเสียบโอ้โห ตัดมา โอ้โหตี โอ้โห นี่เอาแบบนี้เอาแบบชัดๆเลย เอาแบบชัดๆชัดๆเลย
โอ้โห เสียบอย่างนี้นะฮะ
คิ้วเดียว นี่เสียบเข้าไป
มวยยังไม่มีจบนะ
โอ้โห
นี่คือ ศึกความกตัญญูนะโดยครอบครัวของสันติสุนินครับจัดให้ท่านผู้ชมได้ชม
นี่นี่มาเสียบมาเสียบไปเออ แค่มาศอกเข้า เอ้า
โอ้ยสองไม่เอ็ด
โอ้โห ดีเหลือเกิน
ขยับเข้าไปอยู่
ดูเดินเดินไปเลยแข้งเจอแข้ง นี่ขาคืนซ้ายมาซ้ายหลุดโดนขาหักหมัดมา เข้าเข้าโอ้ ยัดเข้ามาสองดอก
อย่างนี้
มาดูมาชมมาตามครับ ยกสับตั้งขา สามหมื่นกับหนึ่งพัน ครับ ความแข็งแรงทั้งคู่
หมดยกมานี่
ยอดโพทองขุนพิชัย
มีเหลี่ยม ไม่ไม่ไม่หลวมหลุดหลวมไม่ได้ หลักเหลี่ยมต้องมีโอ้โหแข้งไป เข้ามาเข้าคืนเข้ามาเข้าไปมาแลกกันมาโอ้โหนี่ อย่าหลุดอย่าหลวม แทงโอ้
โอ้โห
เสียบ เอ้ามา ชุดมาแทงไปมา ยัดมาโอ้ โห หลุดไม่ได้กระจอย
หยุดไม่ได้
โอ้โหอย่างนี้ เสียบเข้าไปครับเสียบเข้า
ยอดโพทอง
อ้าว ติดเครื่องนะครับยอดโพธร
โอ้โห
เสียบ
นี่โอ้โห
โอ้ ผมเริ่มโดนเริ่มโดน
สามดอกสี่ดอก
ลงไปนับเลยครับ
ยังไหวยังไหว้
โอ ย
ยังไหว
ดู
ยังสู้ครับ
อ้าว
ยังสู้ครับ
มันต้องสู้มันต้องสู้
น็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกดูน็อกไม่น็อก เอ้าไม่ให้ยืดเยื้อแล้ว
ต้องสู้
เสียบไปเสียบ
โอ้โหโอ้ย
โอ้โห
อ่า
เอามา
อ่าเสียบเสียบ
กดแน่ๆนี่ สุดยอดเหลือเกิน ยอดโพทองจากบุรีรัมย์ เอาเอามีโต้มีเถียง
บวกบวกคืนเหมือนกันนะ
มีหมัดมีศอก
อ้าว
เสีย
มีศอก
ศอกศอกคืน
เอา
เหนียวสิ
เอาเอา ดึงมาศอกศอกโอ
โอ้
้
ปูไข่ไก่ลงเล่งเล้าเข้าไปครับในยกสุดท้าย
ดูครับ
นี่
ต้องเอาคืนเลยครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน
ขุนวิชัย ขุนวิชัยต้องเอาคืนเลยครับ
ลองเสียบหมัดสิ
เสียบเสียบศอกนะครับ
ไม่มีท้อไม่มีท้อ ต้องสู้ครับต้องสู้ครับถึงจะชนะ ยกสุดท้าย ยอดโพธรแดงขุนพิชัยน้ำเงิน
จ้องหมัดนะครับวันนี้โอ้หมัดขวาหมัดซ้าย
ไม่ไม่ประทะด้วยครับตอนนี้ขุนโพธร
หมัด หมัดอย่างเดียว วันนี้หมัดอย่างเดียวหมัดให้ไม่ได้ ขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวอ่าบอกขอหมัดเดียวหมัดเดียวหมัดเดียว หมัดเดียวมันอยู่ไหนหมัดเดียว หมัดมาหรือยังหมัดเดียว
ขอขอสักบาทเถอะนะ
พระเจ้า ขอ
ขอให้โดนสักบาท
ขอ
ขอสักช็อตขอสักช็อตเออ
เถอะนะ
ดูสิ มีอะไรที่จะเป็นช็อตเด็ดหรือเปล่าช่วงท้าย สนามมวยที่ยังพยายาม
ทางด้านแดงก็เริ่มทีบเริ่มบนเริ่มประคองครับ ไม่ให้เข้าแล้วคู่ด้วยนี่ถอยติด ยก ยกหมัดสูงสูงสวมหมวกกันน็อก
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วค่ะ
เออ วันนี้ทีมมาบรรยายครับขอบคุณ ดีเจจอยขอบคุณรุ่งเสียแล้วก็รุ่งภูทรด้วยครับวันนี้ทีมบรรยายชุดใหญ่ครับวันนี้ มากันเต็มพิกัดเลย หมดยกสุดท้าย
จบยกที่ห้ายกสุดท้ายก็รอผลคะแนน
นี่ครับ ความเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันครับ เป็นกีฬานะฮะเราดูด้วยน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยชูที่แดงโอ้